สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ได้รับ พัสดุนะคะ เป็นซองสีน้ำตาล ของเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ วันนี้ส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลอกกันนะคะ แกะง่ายแกะยากเอ่ยอ้าว เดี๋ยวมาดูซิว่าเฮียป๋องส่งอะไรมาให้นะคะ ลอกไปลอกมาตรงนี้ทำไมแน่นขาดเลย ตรงนี้เกิดเหนียวเนาะ นี่ ว้าว เป็นเสื้อนะคะ สีน้ำเงิน เสื้อคอโปโลสีน้ำเงินนะคะ นี่ เสื้อโปโลสีน้ำเงินนะคะ XL สวยมากๆ เบอร์ XL นี่ก็คือเบอร์ใหญ่สุดใช่หรือเปล่าคะ สวยมากเลยนะคะเฮียป๋อง เฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ช้างไทยด้วย ช้างไทยประเทศไทยโลโก้ โลโก้ก็คือเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รับงานทั่วประเทศนะคะ งาน organize ทุก หมดทั้งมวลเลยนะคะ ก็คือเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ รับทำทั่วประเทศนะคะ สำหรับ งานโต๊ะจีนงาน organize นะคะ ของเฮียป๋องนะคะ ข้างหลังไม่มีโลโก้นะคะ มีแต่ข้างหน้านะคะ สวยมากเลย เดี๋ยววันพระนี้จะใส่ไปทำบุญนะคะทำบุญที่วัดนะคะ จะได้บุญเท่าๆกันนะคะ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดนะคะ เป็นสีที่กำลังสบายๆนะคะ เป็นสีที่ มีความสะอาดมากกว่า เปรอะมั่งก็ไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ สวยถูกใจนะคะเฮียป๋องขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ทั้งงาน organize ทั้งโต๊ะจีน ทั้งช่องเฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ